สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะมาสรุปหลังเกมนะครับที่ทีมชาติไทยของเรานะครับสามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้แบบสบายๆเลยนะครับเพื่อนๆ3-0 เซตนะครับซึ่งก็ต้องพูดกันตรงๆว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าฟิลิปปินส์พอสมควรเลยนะครับคือเราชนะไปแบบที่สบายๆครับเพื่อนๆไม่ได้มีเกมที่หนักหนาสาหัสอะไรเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับทางฝั่งฟิลิปปินส์เองเนี่ยพวกเขาก็พยายามจะสู้เต็มที่นะแต่ว่าก็สู้ทีมชาติไทยของเราไม่ได้นะครับในวอลเลย์บอลนะครับวันนี้เกอร์มีคอมเมนต์ของแฟนฟิลิปปินส์มาฝากเพื่อนๆรวมถึงคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามมาฝากด้วยนะครับพวกเขาจะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับเราไปพูดถึงเลยครับในรายการ CV League ที่ผ่านมาเพิ่งจบไปสดร้อนๆเลยนะครับทีมชาติไทยของเราครับสามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้นะครับ3-0 เซตนะวันนี้ถือว่าพวกเราทำผลงานได้ดีพอสมควรเลยนะครับก็ไม่ใช่เกมที่หนักหนาอะไรครับชนะไป 25-12 25-18 และ 25-10 นะครับซึ่งแน่นอนว่าฟิลิปปินส์นะครับ peak มาในเกมเมื่อวานที่เจอกับทางฝั่งของเวียดนามนะครับแต่ว่าพอมาวันนี้ครับทางฟิลิปปินส์เองครับดูจะไม่ค่อย ดูเหมือนฟอร์มเมื่อวานนี้นะครับเอาเป็นว่าคู่แข่งของเขาเนี่ยเมื่อวานคือเวียดนามเนี่ยฟิลิปปินส์เล่นดีมากๆเพื่อนๆแต่วันนี้ครับพอมาเจอกับทีมชาติไทยครับโอ้โหพวกเขาดูมีปัญหาพอสมควรนะครับเพื่อนๆในการที่จะเจอกับทีมชาติไทยนะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เราดูดีกว่าชัดเจนนะครับจังหวะการเข้าบอลสู่จังหวะการเล่นนะครับถือว่าเราทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับซึ่งวันนี้เกอร์มีคอมเมนต์ของแฟนๆนะครับเวียดนามกับแฟนๆฟิลิปปินส์มาฝากเพื่อนๆครับว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับเราไปเริ่มกันที่คอมเมนต์ของแฟนเวียดนามกันก่อนเลยนะครับคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าทีฟิลิปปินส์เล่นกับเราเมื่อวานเนี่ยพวกเขาจัดหนักจัดเต็มแต่พอมาเล่นกับทีมชาติไทยแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าทีมชาติไทยเหนือกว่าเขามากๆเลยมันเป็นอะไรที่แตกต่างกันมากจริงๆระหว่างไทยกับเวียดนาม และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างพอเล่นดีแค่ไหนมาอยู่ต่อหน้าทีมชาติไทยก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยเจอกับฟิลิปปินส์เนี่ยกว่าจะชนะยากลำบากมากๆแต่พอมาเจอกับทีมชาติไทยแล้วทำไมฟิลิปปินส์ถึงสู้ไทยไม่ได้เลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโอ้โหทีมชาติไทยเจอกับฟิลิปปินส์ชนะไปแบบสบายๆแต่พอทีมชาติเวียดนามเจอฟิลิปปินส์กว่าจะชนะได้แต่ละแต้มกว่าชนะได้แต่ละเซตมันยากลำบากจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามต้องพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะชนะฟิลิปปินส์แต่ประเทศไทยชนะไปแบบสบายๆประเทศไทยแข็งแกร่งมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยแข็งแกร่งนะครับเมื่อเจอกับฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ก็แข็งแกร่งเมื่อเจอกับเวียดนามแต่พอมาเจอกับไทย เล่นกันไม่ได้เลยฟิลิปปินส์วันนี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไทยแข็งแกร่งมากใครๆก็รู้พวกเรารู้ดีดูการเล่นของฟิลิปปินส์สิเขาสู้ไทยไม่ได้เลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยคือทีมระดับโลกและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไทยแข็งแกร่งมากพวกเราคงจะสู้เขาไม่ได้แน่ๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆพวกเราสู้เขาไม่ได้อย่างแน่นอน และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฟิลิปปินส์เนี่ยพอเล่นกับเราเมื่อวานเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆแต่พอมาเจอทีมชาติไทยในวันนี้พวกเขากลับไร้ซึ่งความแข็งแกร่งและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นนักกีฬารูปแบบวิธีการเล่นทีมชาติไทยเหนือกว่าทุกๆทีม และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเรื่องของฟิตเนสร่างกายของไทยเนี่ยดีมากๆพลังงานพวกเขาเหลือล้นฟิลิปปินส์สู้ไม่ได้เลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันไม่มีความหมายเลยต่อให้คุณจะเล่นดีแค่ไหนในเกมเมื่อวานพอมาเจอทีมชาติไทยคุณก็สู้เขาไม่ได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยฟิลิปปินส์ทำดีที่สุดแล้วเล่นกับเวียดนามได้ดีแต่พอมาเจอทีมชาติไทยสู้ไม่ได้เลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามของเราเนี่ยเอาชนะฟิลิปปินส์มาได้อย่างยากลำบากแต่ฟิลิปปินส์พอมาเจอไทยมันช่างเป็นอะไรที่ง่ายดายและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าน้องไก่วิมลรัตน์เนี่ยทำผลงานได้ดีนะเขาพูดประมาณว่าวิมลรัตน์ MB เนี่ยทำผลงานได้ดีแอดเห็นด้วยครับน้องไก่วันนี้ถือว่าตีฝังๆได้หลายลูกเลยนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยแข็งแกร่งเกินไปฉันไม่กล้าคิดจะฝันที่จะชนะประเทศไทยแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมไทยแข็งแกร่งมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามพอเจอกับไทยเนี่ยก็คงจะเหมือนฟิลิปปินส์กับอินโดที่เจอกับไทยแน่ๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพรุ่งนี้เวียดนามคงจะแพ้ทีมชาติไทย 3-0 และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเมื่อวานเนี้ยฟิลิปปินส์เล่นได้ดีแต่พอวันนี้เล่นต่อหน้าทีมชาติไทยกลายเป็นทีมที่สู้ไทยไม่ได้เลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไทยแข็งแกร่งเกินไปมอบถ้วยให้ไทยโดยเร็วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพรุ่งนี้เราเจอกับไทยเราจะไหวไหม และคอมเมนต์ต่อไปครับเวียดนามครับเขาบอกว่าเจอกับไทยพรุ่งนี้เราไม่ไหวแน่ๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าแข่งกับเวียดนามเนี่ยพวกเราเนี่ยเชื่อว่าไทยเขาคงจะชนะเรา 3-0 อย่างแน่นอนและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามครับที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยครับเวียดนามเล่นกับฟิลิปปินส์เนี่ยคือเขาเล่นได้สูสีนะเล่นได้สูสีแล้วก็กว่าจะเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้แต่ละเซตเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากลำบากมากๆครับแต่พอมาดูครับวันนี้ฟิลิปปินส์เล่นกับทีมชาติไทยเนี่ยมันกลายเป็นว่าทีมชาติไทยเราเหนือกว่าค่อนข้างเยอะเลยครับพวกเขาก็เลยแบบอาจจะน้อยๆนะครับประมาณว่ามอบถ้วยทีมชาติไทยไปเลยอะไรประมาณนี้นะเพื่อนนะทีนี้เรามาดูคอมเมนต์ของฟิลิปปินส์กันสักนิดนึงครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรนะครับเราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าเมื่อวานเราเล่นได้ดีแต่พอมาเจอทีมชาติไทยวันนี้เราทำให้เห็นถึงระดับที่แตกต่างและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฟิลิปปินส์เมื่อวานเล่นได้ดีพอมาเจอทีมชาติไทยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆที่พวกเราจะชนะเขาและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยเป็นทีมระดับโลกมันยากเหลือเกินที่ฟิลิปปินส์จะชนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอย่าไปลุ้นถึงชนะเลยแค่ 20 แต้มเนี่ยก็เป็นอะไรที่ยากลำบากแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับฟิลิปปินส์เขาบอกว่ามันเป็นเกมที่ดีนะฉันคิดว่าเราน่าจะทำแต้มได้ถึง 20 บ้างนะแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ยากมากๆเมื่อเล่นต่อหน้าทีมชาติไทยและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกประมาณว่าทีมชาติไทยเนี่ยเขาระดับ VNL เขาแข็งแกร่งจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับแฟนๆฟิลิปปินส์เขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่เราจะแพ้ทีมชาติไทยแต่ฉันคิดว่าสกอร์เนี่ยมันค่อนข้างห่างไปสักนิดนึงและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไทยขยับหนีเราไปอีกแล้วเราตามเท่าไหร่ก็ตามทีมชาติไทยไม่ทันและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าต่อให้ฟิลิปปินส์พยายามมากแค่ไหนเล่นดีมากแค่ไหนแต่พอมาเจอกับทีมชาติไทยเนี่ยมันก็ลำบากซะเหลือเกินและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนฟิลิปปินส์ที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่พวกเขาก็ยอมรับครับว่าสู้ทีมชาติไทยไม่ได้เขาก็ยอมรับว่าทีมชาติไทยของเราอยู่ในระดับโลกเลยครับเป็นอะไรที่สู้ลำบากจริงๆวันนี้แอดก็เห็นว่าทีมชาติไทยของเราก็ถือว่าเราก็เล่นเต็มที่นะแต่ถามว่าแบบใส่เกินร้อยไหมเราก็อาจจะไม่ได้เกินขนาดนั้นเพราะว่าคือเราไม่จำเป็นต้องใส่ลูกสูตรเยอะนะครับจังหวะการเล่นธรรมดาเนี่ยก็สามารถที่จะทำลายแนวรับของฟิลิปปินส์ได้แล้วนะครับก็เป็นไปตามคอมเมนต์เวียดนามกับฟิลิปปินส์บอกครับทีมชาติไทยของเราก็ค่อนข้างที่จะดูดีกว่าคู่แข่งนะครับแต่ว่ายังไม่จบครับพรุ่งนี้เรามีโปรแกรมที่ต้องเจอกับทางด้านของ เวียดนามนะครับเดี๋ยวดูกันว่าทีมชาติไทยของเรานะครับจะสามารถเอาชนะไปได้แบบยากลำบากหรือสบายๆนะครับซึ่งในมุมมองของโอ๊คเชื่อว่าชนะแน่ๆแต่เกมมันอาจจะไม่ได้แบบว่าสบายเหมือนเกมที่เราเจอฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียนะครับเพราะว่าทางนั้นเนี่ยเขาก็มี 4T นะมีบิสทูเยนนะครับก็ต้องยอมรับว่า ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นอาวุธหนักของทางฝั่งเวียดนามเขาครับไม่ว่าจะเป็น 4T หรือบิสทูเยนนั่นเองแต่ว่าทีมชาติไทยของเราทำเต็มที่ครับโอ๊คเชื่อว่าเราจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเมื่อกี้เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ